พบกับคุณครูมิวสิคคนสวยกับรายวิชา การอ่าน เขียน คิดโลกกว้าง
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ของคุณครู วันนี้ คุณครูมีกิจกรรมดีๆ จะมาให้นักเรียนทำอยากรู้ไหมคะว่าคืออะไร นั่นก็คือการท่องบทสักวานั่นเอง อ่ะมีคนสงสัยว่าครูมิวค่ะ บทสักวาคืออะไรคะ ไหนใครรู้จักบทสักวาแล้วยกมือขึ้น อ่ะยกมือที่บ้านคนเดียวเลย มีใครรู้จักไหม ถ้ายังไม่มีเดี๋ยวครูจะพาเราไปรู้จักกับบทกลอนสักวานั่นเองอ่ะไปรู้จักกันเลยค่ะไปเลย
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูจะพานักเรียนทุกคนไปรู้จักกับบทอาขยานสักวา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบทกลอนสักวานั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ เราจะอ่านเนื้อหาเป็นบทร้อยแก้วไปพร้อมๆกัน โดยให้นักเรียนลองสังเกตนะคะว่า คุณครูจะเว้นวรรคตอนให้นักเรียน ดังบรรทัดที่1ที่ว่า สักวา แล้วเว้นวรรค หวานอื่น เว้นวรรคมีหมื่นแสน ให้นักเรียนนะคะ อ่านแล้วหยุดพักเป็นช่วงนะคะ เพื่อให้บทกลอนสักวาของเรา มีความสละสลวย เข้าใจง่าย และนักเรียนทุกคนสามารถแบ่งวรรคตอนได้ไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ดังนั้นเราไปลองท่องบทกลอนสักวาพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพะยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยโลมลม แม้ล้อลามหยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชรต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าระอาเอย
เป็นยังไงยากไหมคะ อันดับแรกเลย หัดท่องก่อนจำเนื้อให้ได้ก่อน พอนักเรียนจำเนื้อได้แล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่ทำนองบทกลอนลงไป ยังไงนะจะยากหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาท่องพร้อมๆกันเลยค่ะ
สักวา หวานอื่นมีหมื่นแส น ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลม แม้ล้อลำยามหยาบไม่ปราบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชร ต้องเข็นคม ผู้ดีไพรไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเหมือนหน้า ระอาเอ่ย
เป็นไงท่องได้ไหมคะ คุณครูจะให้งานหนึ่งอย่างโดยไม่ได้ให้ทำงานในใบงาน แต่จะให้ลองทายที่จะให้ทำอะไรพูดขนาดนี้ก็ต้องรู้แล้วเนี่ย จะให้ท่องบทกลอนนั่นเอง แบบที่คุณครูพาท่องไปเมื่อกี้เลยนะคะ อย่าท่องเร็วนะคะ ท่องให้มีจังหวะให้มีทำนองทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้เลย เพราะว่าคุณครูอยากจะรู้ว่า เราท่องได้หรือเปล่า มีข้อแม้และกติกาก็คือในให้นักเรียนนะคะ อัดคลิปวิดีโอตัวเองท่องบทกลอนโดย 1 คือแนะนำตัว สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจุดๆนามสกุลจุดๆเลขที่ห้องอะไรพอพูดเสร็จแล้วก็บอกแนะนำตัวเองว่าวันนี้จะมาทำอะไร จากนั้นก็เริ่มท่องบทกลอนสักวานะคะ เป็นทำนองอาขยานนะคะ เมื่อท่องเสร็จแล้วก็พูดคำว่าขอบคุณค่ะ คุณครูจะให้คะแนน1เลยคือไม่ดูเนื้อหาให้เอากระดาษขึ้นมาอ่านสายตาจ้องอยู่ที่หน้าจอนะคะ ตั้งใจอัดสำเนียงและเสียงฉะฉานเสียงดังชัดเจนนะคะ มีลูกเล่นในการท่องบทอาขยานเสียงเพราะทำนองเสนาะดีเยี่ยมคุณครูจะให้10 10 10 ไม่หักเลยค่ะ แต่ถ้าใครเอากระดาษขึ้นมาดูไปด้วยท่องไปด้วยท่องสักกวาหวานอื่นมีหมื่นแสนเหมือนพูดเอาก็ไม่ได้10นะคะ ดังนั้นให้นักเรียนตั้งใจท่องตามที่คุณครูพาท่องไปเมื่อกี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน คุณครูจะมาตรวจงานนักเรียนทุกๆคนนะคะ รีบๆส่งกันมานะคะ ใครส่งช้าหักคะแนนนะคะ จะบอกให้สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
เกร็ดความรู้เล็กๆสำหรับบทอาขยานนะคะ บทอาขยานตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2542 ให้นิยามคำว่าอาขยานคือ บทท่องจำ การบอกเล่า การบอกการสวด เรื่อง หรือนิทาน อาขยานอ่านออกเสียงได้สองอย่างนะคะ คือ อาขยาน หรืออาขยาน ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการจะมีนโยบายกำหนดให้มีการท่องอาขยานอย่างจริงจังในสถานศึกษา ตั้งแต่ปีการศึกษา 2542 เป็นต้นมา โดยมีวัตถุประสงค์ของการท่องอาขยานดังนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนตระหนักในคุณค่าของภาษาไทย และซาบซึ้งในความไพเราะของบทร้อยกรอง 2. เพื่อเป็นพื้นฐานในการแต่งคำประพันธ์ และ 3. เพื่อเป็นสื่อในการถ่ายทอดคุณธรรม คติธรรม และข้อคิดที่เป็นประโยชน์แก่เยาวชน เพื่อส่งเสริมให้มีจิตสำนึกทางวัฒนธรรมของคนในชาติ ในฐานะรากร่วมทางวัฒนธรรม บทอาขยานที่กำหนดให้ท่องจำจะมีอยู่ 3 บทนะคะ 1 คือบทหลัก 2 บทรอง และ 3 บทเลือกอิสระค่ะ ไว้สัปดาห์หน้าเราจะมารู้จักบทอาขยานทั้ง 3 บทกันนะคะ